กล่าวสวัสดีครับทุกคนทุกท่านก็อยู่กับผมซอแล้วผมในวันนี้เราก็จะมาแนะนำกิจกรรมที่เข้ามาใหม่กันเลย เรามาดูกิจกรรมที่เข้ามาใหม่กันนะครับผมนะก็ มาเริ่ม กิจกรรมแรกนั่นเองนะผมนะมา เอาผมกดยกเลิกทำไมเนี่ย อ่ะมาเริ่มกิจกรรมแรกก็คือ ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็คือกิจกรรมเล่นฟรีครั้งแรกซามูไรนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมที่สุ่มวงล้อฟรี1ครั้งก็ก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับ มีโอกาสลุ้นรับนะครับ ผมใครที่ ยังไม่ได้จับจองมาจับจองกันได้ มีสีแดงสีฟ้า แล้วก็สีเหลืองนะครับผมนะใครที่อยากได้จริงๆนะ แล้วก็ต่อไป MP5 นะครับ MP5 Up Well เอ้ย MP5 Evo นะครับผมที่เข้ามาใหม่แล้วก็ แนววงล้อแบบแนวใหม่ๆนะครับผมนะที่สามารถแลกได้การันตีแลกนะครับผมนะก็ถือว่าดีเลยนะว่าแต่ก่อนนี่ไม่มีการันตีแบบนั้นเนาะก็ โอเค ใครที่อยากจับจองกันได้นะครับผมนะ ก็เป็นกระต่ายจอมอะไรอะ กระต่ายจอมบงการ มันต้องเขียนว่าบงการใช่ไหมอันนี้ ใช่ปะกระต่ายจอมบงการนะครับผมเป็นชุดสีแดงมาใหม่ล่าสุดนะครับใครที่อยากได้หัวเท่ๆแบบนี้ก็มาจับจองกันได้นะครับผมนะก็กิจกรรมต่อมาคือ จตุเทพพิทักษ์ตอนนี้เหลืออยู่6ชั่วโมงเนาะใครที่ยังไม่จับจองมาจับจองกันได้ แล้วก็เป็นกิจกรรมชุด ไดโนเสาร์นะครับชุดฮู ไดโนชุดฮูดไดโนเสาร์ ใครที่ยังมาจับจองก็จับจองกันได้นะครับผมนะ ที่ผมสุ่มไปผมว่าจะเอานี่นะผมต่อก้อนเนาะแต่น่าจะเอาไม่ทันแล้วแหละ โอเค ต่อมากิจกรรมต่อมาก็คือหมัดม่วงนะครับใครที่ยังไม่ ได้ก็ มาสุ่มกันได้นะครับผมเพราะเหลือเวลาอีก6วันเนาะ นี่เลย โคตรเท่นะครับผมนะ ต่อมากิจกรรมที่ เรียกหลายๆคนว่าถ้าชอบสีดำก็เอาได้นะครับ กิจกรรม Black นั่นเองชุด On Black ก็จะเป็นกางเกงที่ผมว่าถือว่าสวยไม่สวยในพอสมควรเลยที่ผม ดูนะครับผม นะ ผมจำได้ว่าชุดนี้เป็นชุดที่ ฟรีหรือเปล่าถ้าทำ ถ้าจำไม่ผิดนะร้านค้าโก หรือเปล่าวะ เพราะว่าตอนนั้นผมจำ ได้ว่า มันมีขายนะครับผมมีขายเนาะ ตอนนี้น่าจะไม่ได้ขายแล้วเนาะไม่เป็นไร นี่ก็ เป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมมาดูอีกกิจกรรมหนึ่งแล้วกันกิจกรรมร้านค้ามืดนะครับผมนะ สิทธิพิเศษของคุณเนี่ยคุณสุ่มไปเนี่ยคุณได้เท่าไหร่กันบ้างอย่าลืมบอกกันนะครับผมนะตอนนี้กิจของผมเหลือ 89% ก็คือ89% ก็ เหลืออีก1 1 1ก็คือถ้าเลื่อนมา1ก็ 90% เลยนะครับผมนะนี่ ถ้าเปิดตัวใครที่ยังไม่จับจองมาจับจองกันได้นะครับผม ชุดเท่มากเลยทุกคนนะชุดเท่จริงนะเนี่ย นี่เป็นชุด ที่ใครหลายๆคนอยากได้เหมือนกันนะครับผม โอเคก็ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ ผมย้ายมาทำช่อง มาลง Free Fire ช่องนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ รักคนดูนะครับผม บายฮะ